สุดจะทนพรพรรณของขึ้นขอตบเอง ต้องบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ย เกมแรกของไทยในศึกซีวีลีก 2025 เนี่ย โอ้โห เจอกับฟิลิปปินส์แมตช์นี้ ฝืดมากเนาะ คือแบบหืดขึ้นคออ่ะ เล่นเอาเหนื่อยเลย เอาจริงๆแมตช์เนี้ย ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราเท่าที่ดูนะคะ เราก็ต้องแบบพูดกันตามตรงเนาะว่า วันเนี้ยเราเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานมากๆเลย ตัวตีหัวเสาของเราเนี่ย คือโจมตีได้ไม่ค่อยเด็ดขาดสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะน้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศนะคะ วันนี้ก็เรียกได้ว่าน้องก็เล่นไม่ออกเลยนะ อันนี้เราก็ต้อง พูดกันตามเนื้อผ้านะคะ ก็ต้องพูดกันตามตรงเนาะ เราก็จะไม่อวยไม่อะไรกันนะคะ วันไหนที่เล่นได้ก็ชื่นชม วันไหนที่เล่นไม่ได้เนี่ย เราก็ต้องพูดกันไปตามความจริงเนาะ ไปตามตรงเนาะ วันนี้น้องเล่นไม่ได้จริงๆนะคะ ตีไม่ค่อยตายเลยค่ะ นานๆทีจะตบได้คะแนน แต่ว่า แฟนๆก็สงสัยนะว่าทำไม เอ๊ะ วันนี้น้องเฟิร์นคือเล่นไม่ออกเลย แต่ว่าทำไมโค้ชอ๊อตถึงไม่ได้มีการแบบเปลี่ยนตัว ทำไมถึงไม่ส่งยูฟ่าส่งออมสินลงมาแทนบ้างแล้ว ยูฟ่าออมสินเนี่ยจะได้รับโอกาสลงสนามตอนไหนหรอ ในขณะที่น้องเฟิร์นเล่นไม่ออกเนี่ยทำไมโค้ชอ๊อตถึงไม่มีการเปลี่ยนตัวนะคะ คือแอนมองว่า หรือว่าโค้ชอ๊อตจะแบบ เกมเนี้ยอาจจะเป็น ให้น้องเฟิร์นยืนยาวไป แบบให้น้องยืนยาวไป เกมหน้าอาจจะเป็นยูฟ่ายืนยาวแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นแบบนี้ อาจจะแบบว่าให้เฟิร์นเนี่ย ยังไงอะอยู่ในสถานการณ์ที่กดดันนะคะ ให้น้องเนี่ยเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่กดดันแบบเนี้ยให้ได้ น่าจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะ แต่มองว่าคือวันไหนที่เล่นไม่ได้ก็เล่นไม่ได้จริงๆเนาะนักกีฬาก็จะมีวันแบบ วันมือขึ้นวันที่เล่นได้วันเล่นไม่ได้นะคะ วันไหนที่เล่นไม่ได้เนี่ยก็เล่นไม่ได้จริงๆ แต่ว่าโค้ชอ๊อตก็ใจแข็งเนาะไม่ยอมเปลี่ยนตัวเลยเนาะยังคงฝืนให้น้องเล่นต่อ เอาจริงๆในมุมมองของแอนเนี่ย ถ้าเกิดว่าวันไหนที่เล่นไม่ได้ยิ่งฝืนให้เล่นต่อแอนมองว่ายิ่งจะทำให้น้องแบบ เสียความมั่นใจนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องมาอ่านโซเชียลในวันนี้เนี่ยคือ โอ้โห คือ อย่าให้น้องอ่านโซเชียลเลยวันนี้เนาะค่อนข้างที่ จะหนักพอสมควรสำหรับน้องเฟิร์นนะคะในโซเชียลวันนี้เนาะ ก็ให้กำลังใจน้องนะคะ ก็สู้ต่อไปค่ะ คือวันนี้ไม่ใช่วันของน้องแหละเนาะวันนี้เล่นไม่ดี ก็เป็นธรรมดานะคะก็จะมีวันเล่นดีเล่นไม่ดีเป็นธรรมดานะคะ ส่วนคนที่เล่นดีฟอร์มคงเส้นคงวาก็จะเป็น บีมพิชยาก๊กรัมย์นะคะควีนบีมของเราเนาะก็เล่นดีมาตั้งแต่ VNL แล้วนะคะมา CV League เนี่ยก็ยังคง ไว้ใจได้นะคะบีมก็ยังคงเป็นตัวทำคะแนนหลักให้กับทีมในแมตช์นี้นะคะยังคงเป็นหัวเสาที่ไว้ใจได้ค่ะส่วนคนอื่นๆนั้นก็เรียกได้ว่าแมตช์นี้ระบบทีมของเรามันรวนไปหมดจริงๆนะคะเราแบบเล่นง้องแง้งกันไปหน่อยเนาะเหมือนแบบยังไงอะคือมันผิดฟอร์มจริงๆนะคะผิดฟอร์มทีมไทยจริงๆและแมตช์เนี้ยนอกจากการโจมตีของเราที่ไม่ค่อยเด็ดขาดแล้วเนี่ยในเรื่องของลูกเสิร์ฟนะคะก็จะมีเสิร์ฟเสียแล้วก็ บอลแรกของเราวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหานะคะ โดยเฉพาะเซตแรกเนี่ยโดนเขาไปแบบ 4S เลยและบอล defense ของเราก็ไม่ค่อยทำงานสักเท่าไหร่นะคะในเรื่องของความเหนียวเนี่ยแมตช์เนี้ยดูเหมือนว่าฟิลิปปินส์จะเหนียวกว่าเราอีกนะคะ ดูฟิลิปปินส์เขาพัฒนาขึ้นเนาะเอาจริงๆทุกทีมในอาเซียนตอนนี้เขาก็พัฒนาขึ้นกันเยอะมากๆเลยนะคะคือแมตช์เนี้ยถึงแม้ว่าไทยจะชนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าไทยเล่นฟอร์มเนี้ยกับเวียดนามเนี่ยเอาจริงๆโดนตู้เย็นทุบแน่นอนนะคะแอดว่าไม่น่ารอดนะคะถ้าเกิดว่าเราเล่นฟอร์มแบบเนี้ยโดนตู้เย็นทุบแน่นอนและตอนนี้ทางฝั่งเวียดนามนะคะหลังจากที่เวียดนามเขาทราบผลการแข่งขันว่าทางฟิลิปปินส์เนี่ยได้เซตจากไทยซึ่งแมตช์นี้นะคะไทยก็ชนะไปได้3-1 เซตด้วยสกอร์ 17-25 26-24 25-20 และ 25-20 ค่ะพอทางฝั่งเวียดนามรู้ว่าไทยแพ้ให้ฟิลิปปินส์1เซตซึ่งแพ้ขาดด้วยนะ 17-25 ก็เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยเวียดนามก็แบบฮึกเหิมกระดิกระดากันใหญ่เลยนะคะเรียกได้ว่าเตรียมฉลองแชมป์กันแล้วนะคะ <laughs> ก็หวังถึงแชมป์ไปแล้วนะคะตอนนี้ซึ่งถ้าเกิดว่าฟอร์มแบบเนี้ยก็แอบเสียวเหมือนกันนะ ก็แอบเสียวเหมือนกันนะว่าเวียดนามอาจจะได้แชมป์ เพราะว่าแมตช์เนี้ยฟอร์มเราคือไม่นิ่งเลยอย่างเซต2เซต3เซต4เนี่ยไทยช่วงต้นเซตไทยก็ ขึ้นนำทิ้งห่างเยอะนะโดยเฉพาะในเซตที่3เนี่ยนำห่าง9-1เลยแต่ว่า ในช่วงปลายเซตก็มาถูกฟิลิปปินส์เนี่ยไล่ตามมาทันจนได้อะงงไหมนี่แหละคือฟอร์มการเล่นของไทยของเราเนี่ยไม่นิ่งเลยคือสวิงมากๆเดี๋ยวดีเดี๋ยว drop เดี๋ยวดีเดี๋ยวแบบหลุดแบบเนี้ย คือไม่ค่อยนิ่งกันจริงๆนะคะแบบเนี้ยโดยเฉพาะการโจมตีแบบเนี้ยโจมตีไม่เด็ดขาดจริงๆจนบางแต้มเนี่ยพรพันธ์ก็แบบ แอดว่าพรพันธ์คงจะแบบสุดจะทนเนาะ ของขึ้นสุดจะทนนะคะขอตบเองเลยซึ่งเป็นช็อตในปลายเซตนะคะปลายเซตที่3เนี่ยพรพันธ์ก็ขอตบเองเลยนะคะ2แต้มติดเลยนะตบปิดเซตที่3เลยเรียกได้ว่าของขึ้นนะคะสุดจะทน <laughs> สุดจะทนมือเซ็ตขอตบเองค่ะ กลับตาลปัตรมาก แต่วันนี้ก็ต้องชื่นชมฟิลิปปินส์เขานะคะ เขามาดีจริงๆ ดูเล่นกันแบบมี passion เนาะดูแบบเล่นฮึกเหิมสนุกสนานไปกับเกมนะคะ เล่นแบบไม่กลัวไทยเลยนะแมตช์เนี้ย ดูมีความหวังมากๆ เล่นแบบมีความหวังไม่กลัวไทยเลยอ่ะต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดู feedback กันดีกว่าเนาะมาดูคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยของเรากันดีกว่านะคะ ในช่วงท้ายของคลิปนี้เนาะ อ่ะท่านแรกนะคะก็บอกว่าฟิลิปปินส์พัฒนาขึ้นมากรับได้หมด อันนี้จริงนะ ฟอร์มการเล่นของเขาคือแบบคล้ายๆกับญี่ปุ่นเลยนะ ไม่ยอมให้บอลตกพื้นง่าย ๆเลยค่ะ ระบบทีมดีมากทีมเวิร์กดีมาก ท่านต่อไปนะคะบอกว่ามีความอึดอัด ยิ่งดูยิ่งอึดอัด อันนี้จริง ยิ่งดูยิ่งอึดอัดจริง ๆ นะ คือลุ้นตามอ่ะลุ้นตามทุกแต้มเลย ไทยแข่งกับฟิลิปปินส์ไม่น่าจะแบบต้องลุ้นเหนื่อยขนาดนี้นะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย เราก็ชนะแบบขาดลอยตลอดเลย มีคราวนี้แหละที่รู้สึกว่าอึดอัดจริง <laughs> ยิ่งดูยิ่งอึดอัดจริง ๆ ค่ะ ท่านต่อไปนะคะก็บอกว่าป่านนี้เวียดนามคงนอนยิ้มรอกินหม้อไฟไทยอย่างฉ่ำเลย แน่นอนค่ะ ตอนนี้คือเรียกได้ว่าเตรียมฉลองแชมป์กันแล้วนะคะสำหรับทางฝั่งเวียดนามเนาะเออท่านต่อไปนะคะก็บอกว่ามันจะพึ่งแต่ความสามารถของนักกีฬาอย่างเดียวไม่ได้นะ ผมว่าต้องพัฒนาระบบและวิธีการด้วยอันนี้ก็เห็นด้วยนะคะ เหมือนระบบของเรามันรวนไปหมดเลยอะ่ะ เหมือนต่างคนต่างเล่นบางทีก็แย่งกันเล่นด้วยนะคะ เล่นเล่นไม่เข้ากันสักเท่าไหร่ ท่านต่อไปนะคะก็บอกว่าไทยคงล้าจากการเดินทาง ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะไทยก็อาจจะล้าจากการเดินทางไปแข่ง VNL เนาะแล้วก็ล้าจากการแข่ง VNL มาด้วยนะคะ เพราะว่าไทยก็ใช้ชุดหลักเลยเนาะทั้ง VNL แล้วก็มา SEA V League เนี่ยก็ใช้ชุดหลักเลย จนเกิดกระแสดราม่านะคะว่าทำไมถึงไม่ส่งชุดสำรองทำไมถึงแบบไม่ให้ดาวรุ่งมาแข่งนะคะ ก็เพราะแบบนี้แหละค่ะ ขนาดชุดหลักนะคะเนี่ย ยังแบบหืดขึ้นคอกว่าจะชนะฟิลิปปินส์ได้ ถ้าเกิดว่าเป็นชุดสำรองน้องๆดาวรุ่งเนี่ย ก็น่าจะสู้ฟิลิปปินส์ไม่ไหวค่ะ คลิปนี้เราก็เป็นการพูดคุยหลังเกมกันแบบตรงไปตรงมานะคะ ก็จะไม่มีการอวยกันเนาะแน่นอนแหละว่าแมตช์เนี้ยเราชนะเราดีใจนะคะ ดีใจ แต่ว่าฟอร์มเราดูต่ำกว่ามาตรฐานไปหน่อยนะคะ แต่ว่ายังไงก็ยังจะคอยเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวๆของเราเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าเรามันคนรักวอลเลย์บอลอยู่แล้วนะคะ สาวๆเราก็สู้ต่อไปนะคะ สู้ๆค่ะ วันพรุ่งนี้ก็จะเจอกับอินโดนีเซียนะคะ ก็มาดูกันเนาะว่าพรุ่งนี้เนี่ยฟอร์มจะเป็นยังไง แต่แอดมองว่าพรุ่งนี้ฟอร์มของเราก็น่าจะเข้าฝักกว่าวันนี้ แอดมองว่าแบบนั้นนะคะพรุ่งนี้น่าจะเล่นดีกว่าแมตช์นี้ค่ะ เราก็มารอดูกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังจนจบนะคะ ไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ